ธรรมะในป่าใหญ่ที่พระองค์ไม่สอนมีอะไรบ้างคะยกตัวอย่างสักข้อ
ครับ วันที่8นะพี่แล้ว
ตายไง
แล้วทีนี้พี่เอารถอะไรมารถใหญ่ไหมครับ
การตายไง เรื่องของการตายการเกิดไง อจินไตยทั้งหมดนั่นน่ะตัวอย่าง
รถใหญ่หน่อย ผมจะมีของ จะมีของที่ ที่ตอนนั้นที่อาจารย์บอกว่าจะช่วยบริจาคให้นะครับให้ในเรียน
ตอนนี้เขาไม่มี ว่าเรื่องอะไรอาจารย์ได้นอกจากเรื่องสอนผิด
23
กูสอนผิดกูก็แก้แค่นั้นเลย อะไรที่กูไม่สอนผิดกูก็ยืนยันว่ากูไม่สอนผิดอะไรที่กูสอนผิดกูก็แค่แก้ไขแค่นั้นเองก็ขอบคุณมากเลยที่ช่วยกันแก้ไขตักเตือน ดีสุดๆ
คนมันไปเยอะนะ จะไหวเหรอ
นาคำน้อยเคยไปแล้วนาคำใหญ่เคยไปยังนาคำใหญ่มีด้วยเหรอไม่รู้อ่ะ สั่งหนังสืออาจารย์ไปขายวันที่8ให้คนสั่งไม่เป็น ไม่เอากำไรนะคะจะผิดไหม คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ ถ้าเราอยากนิพพานแต่เราห่วงพ่อแม่ครอบครัวที่อาจจะไปนรก เราควรทำยังไงให้เรานิพพานด้วย และได้ช่วยครอบครัวให้หลุดพ้นด้วย เอาตัวเองให้รอดก่อนเมื่อเรารอดแล้วเราจะสอนเขาได้ หรือสอนไปทำไปในระหว่างนี้ก็ได้ พระพิฆเนศมีไหมในพระไตรปิฎกไม่มีจ้า ก็มึงไม่คิดไตร่ตรองก่อน ออกมาจากคำพูดมึงไงเบียร์เรื่องของกูจ้าไม่ต้องสารแหน่จ้า กูเป็นคนทำผิดกูจะเป็นคนรับผลของการกระทำมึงไม่ได้ทำมึงไม่ต้องรับผลดังนั้นมึงไม่รับผลมึงก็ไม่ต้องมาสารแหน่กับกูจ้า กูผิดกูจะเป็นคนรับผิดชอบเองถ้ามึงไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรไม่ต้องสารแหน่จ้า เอาไว้มึงจะมารับผิดชอบช่วยกูนะแล้วค่อยสารแหน่เรื่องกู กูจะยินดีมากเลยถ้ามึงจะมาช่วยสารแหน่กับชีวิตกูแล้วรับผลทางกระทำแทนกู เอาตามนี้เนาะ
ส่งจังหวะ ส่งลิงก์ให้ไปฟัง
กูพูดผิดอะไรมึงก็แค่ไปฟังจากคนกลุ่มนั้นเขาสอนให้ถูกต้องแค่นั้นเองจบ อะไรที่ผิดมึงว่าผิดก็ตามนั้น จะใครก็ตามมาบอกว่าสอนผิด แล้วมึงไปฟังว่านั้นมีเหตุมีผลสอดรับไม่ขัดแย้งเป็นหลักคำสอนพระเจ้ามึงเชื่อเลยถูกต้อง ง่าย แค่นั้นเลยดีซะด้วยซ้ำไป ช่วยกันแก้ไขช่วยกันตำหนิติติงตามทำ ดีจะตายไป ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่อุตส่าห์ช่วยตำหนิติติงนะ ถ้าไม่ได้คนเหล่านั้นน่ะ แย่กูบอกเลย มองเขาเป็นผู้ชี้โทษมึงอย่าไปด่าทอต่อว่าเขา หนังสือพุทธวจนะสาธยายธรรมที่อาจารย์แจกวันสวดมนต์ข้ามปีบางคนไม่มีอะค่ะที่เขาถามไม่มีก็จะแจกไงใครมีแล้วก็เอามาอย่ามาเอาซ้ำเพราะว่าจำนวนที่มันเหลืออยู่มันไม่เยอะ มันจะไม่พอแจกคน หรือใครไม่ได้ใช้จะเอามาบริจาคก็ได้เพราะว่าต่อไปนี้จะไม่แจกใครแล้วจะเอาไว้ให้ใช้ทุกเดือนจนกว่าอาจารย์จะไปบวช ต่อไปนี้หนังสือจะไม่แจกแล้วจะเก็บไว้ที่หมอเสง เดือนหนึ่งจะใช้ครั้งหนึ่งแล้วก็เก็บกลับ เก็บกลับไว้ใช้เดือนต่อไปแจกไม่ไหวมันเยอะเกิน ใครมีของเดิมไม่ได้ใช้เอามาบริจาคได้นะ เพราะว่าขาดอยู่เยอะขาดอยู่ ทุกเดือน อาจารย์ครับอาจารย์บอกว่าถ้าเขาพูดแล้วเราไม่ชอบให้เราอย่าไปสนใจ แต่ถ้าเรื่องมันเกี่ยวกับเราล่ะให้เราทำยังไงก็แก้ไขไปตามเหตุแค่นั้นเอง ถ้าเขาพูดถึงเรื่องเราที่ไม่จริงก็แก้ถ้าจริงอยู่แล้วก็ไม่ต้องแก้เราก็แก้ที่ตัวเราเอง สติสติเบียร์ทุกคำพูดมีผลเข้าตัวเองหมดละครับก็ใช่ไง เพราะกูรับผลไง ก็แค่นั้นเอง มึงไม่ได้รับผลแทนกูมึงดิ้นอะไรอ่ะ กูเป็นคนรับผลของการกระทำของตัวเองมึงดิ้นอะไรก่อน ก็กูยอมรับผลไงกูรู้ว่าอะไรที่กูทำแล้วมีโทษกูพร้อมรับ แล้วมึงเกี่ยวอะไรกับกูกูรับมึงรับด้วยเหรอเปล่าแล้วมึงดิ้นอะไรก่อน ถ้ากูรับแล้วมึงเจ็บ อันนี้สิกูจะหยุดทำนี่กูรับเองกูเจ็บเอง กูเป็นคนลงมือกระทำเองกูต้องรับผลจากการกระทำเองมึงเกี่ยวอะไรก่อน ดิ้นอะไร ฮะ ดิ้นอะไรก่อนตีวัวกระทบหำมึงเหรอหรือยังไงตีกูกระทบมึงเหรอหรือยังไงเวลากูรับผลกูปวดหอยกูปวดหำขึ้นมามึงปวดด้วยเหรอหรือยังไงถึงได้เดือดเนื้อร้อนใจเหลือเกินจะมาเป็นกังวลแทนกู เป็นโคตรเหง้าสักหลาดกูเหรอเป็นห่วงกูขึ้นมาเลย หรือยังไง มึงไปญาติสารโลหิตกูเหรอเดี๋ยวกูจะได้อุทิศบุญกุศลกรวดน้ำไปให้ ทำบุญอุทิศทักษิณาทานไปให้เพราะรู้สึกจะทุกข์ร้อนแทนกูเหลือเกิน ส่งน้ำพริกไปให้พี่สาวสุดที่รักยังคะอาจารย์พี่สาวล่าสุดบอกว่าเอาแต่น้ำพริก พัดลมไม่ บอก อย่าไปดูถูกเขา อ๋อเอาพัดลมเอาแอร์เป่าหอยอะเนาะเย็นเกินไปนะเดี๋ยวหอยไม่สบายนะกูบอกก่อนนะ ไข้แดกนะกูบอกก่อนเอาพัดลมนี่แหละกำลังดีอย่าเอาแอร์เลยแอร์มันเย็นเกินไปมันฉ่ำ กูสงสาร น้ำพริกมีกูส่งไปให้แล้วกูให้จริง กูตั้งใจให้ด้วย ให้ด้วยความจริงใจ เอาไปกิน ส่งแล้ววันนี้ การที่เรานำกระดูกพ่อกับแม่บางส่วนเก็บไว้ที่บ้านจะผล อะไรหรือเปล่าจากเยอรมนีค่ะไม่มีผลอะไรอะนะ สาธุ หนังสือไม่มีลายเซ็นเอามาให้เซ็นได้ไหมได้ถ้าว่างก็เซ็นได้นะ ใครจะมาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์อ่ะสมถวิปัสสนาที่บริษัทหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามม.ธรรมศาสตร์รังสิต มาได้นะวันที่8มีนาตรงกับวันเสาร์เหลือวันเดียวนะ จัดวันเดียววันเสาร์ที่8มีนา9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นใครว่างเดินทางมา รอบนี้จะมีสาธยายธรรมด้วย ไม่เคยสาธยายเลยแม้แต่ครั้งเดียวเวลาภาคปฏิบัติรอบนี้จะมีสาธยายธรรม รอบแรกครั้งแรก ที่จะมีการสวดมนต์กันสวดแปลแล้วมีการอธิบายเหมือนตอนปีใหม่เลย ครั้งแรกในงานปฏิบัติ จะให้สงบจากการสวดมนต์ด้วยจะสอนการสวดมนต์ที่ถูกต้องตามหลักคำสอน ลงทะเบียนได้ที่ ID Line @ สาธุนะ A วงกลม SATU ID Line @ สาธุ เขาบอกอาจารย์สอนแต่ละทีก็พูดแต่หอยกับหำกูพูดตั้งเยอะ แต่ประเด็นคือมันฝังหัวกระบาลมาแล้วไงในหัวมันมีแต่หอยกับหำไง พอเวลามันเปิดมาเจอกูทีไรก็เจอแต่หอยกับหำอย่างอื่นกูพูดตั้งเยอะตั้งแยะเขาไม่ฟังไง เขารอว่ากูจะพูดหอยกับหำตอนไหนที่เหลือหูดับ หูดับเลยหอยดับ เนี่ย กูพูดตั้งเยอะตั้งแยะทั้งวันไม่ฟังจะมารอฟังเฉพาะหอยกับหำมึงดูแล้วกันว่าใครหมกมุ่นเอา กูไม่ได้พูดทั้งวันเลยแต่อีนั่นเห็นได้อีนู่นอีนู่นอีนี่อีนั่นเห็นได้แต่ละคนแต่ละคนเห็นได้ว่ากูพูดแต่หอยกับหำไม่พูดอย่างอื่นเอามึงดูเอาใครหมกมุ่น ไม่ใช่กูแน่นอน มีต้นโพข้างร้านไม่กล้าถอนออกกลัวเดี๋ยวเขามาทำให้เราขายของไม่ดี มึงก็ปล่อยให้มันชัยร้านมึงให้มันพังไปจบ เอาไว้เป็นแลนด์มาร์กกับผ้าสามสีไปผูกเอาสารมาตั้งเอาน้ำแดงมาไหว้กูมาไปวางเอานางกลับไปตั้งจบ ก็ในเมื่อมึงกลัวไม่กล้าถอนมึงก็ว่าอย่างนั้นแหละง่าย อยากทำอะไรทำเลยตามสบายมึงเลยจุดธูปวันละ9 ดอกวันละ16 ดอกวันละ108 ดอกจุดเข้าไป นั่นแหละทำเป็นแลนด์มาร์คเอาไว้คนมาพื้นแล้วมึงก็เปิดพวงมาลัยขาย ร้านมึงขายอะไรอยู่ล่ะสรุปร้านมึงขายอาหารมึงก็เลิกขายอาหารไปขายน้ำแดงขายพวงมาลัยขายแผ่นทองคำเปลวแผ่ขายแป้งให้มันถูมาขัดเลข ง่าย ทำอริยกรรมสองอย่างเช่นฆ่าพ่อด้วยแบ่งแยกส่งด้วยต้องรับกรรมสองอย่างไหมครับรับสิ ทำแบบไหนได้แบบนั้นไง ค้าง หนังสือหน่อยซื้อเอาจ้าไปกดในตะกร้าจ้าหนังสือกูมีต้นทุนจะเอามานั่งแจกมึงทุกคนกูก็เจ๊งกระบงพอดีสิ หัดสนับสนุนชาวบ้านเขาบ้าง ไม่ใช่ดีแต่ขอ คนที่มาดูนี่นั่งฟังทั้งวันเลยเหรออ่ะแล้วมึงอะมานั่งฟังกูทั้งวันเลยเหรอ